ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency เครื่องปรับอากาศ Carrier Copper 11 สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องจริง Night Life ในคืนวันเสาร์ 4 ทุ่มครึ่งแบบนี้เลยครับ นี่คือรายการ Variety ก่อนนอนที่จะสร้างความสุข มอบความบันเทิงในยามค่ำคืน และสำหรับคืนนี้นะฮะ กรุณาเตรียมทิชชู่ไว้ใกล้ๆมือเลยนะครับเผื่อที่ใครเนี่ยกำลังอกหักอยู่กำลังเสียใจอยู่ และจะได้หยิบมาซับน้ำตากันได้ทัน เพราะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้เพลงของเขาแต่ละเพลงนะครับมันอาจจะไปจี้จุดใครอยู่ในตอนนี้ก็ได้ ขอต้อนรับคุณโอฬารชูใจ หรือที่รู้จักกันดี คุณโอแว่นใหญ่ครับ โอ้โห เชิญก่อนเชิญหน้านี้ตรงนี้เลยครับคาใจพี่มานานแล้ว แว่นคุณก็ไม่ได้ใหญ่ แล้วทำไมมันถึงต้องแว่นใหญ่ด้วยอ่ะ
มันไม่ได้ตั้งใจครับพี่มันเป็นชื่อที่เรามีคนเรียกเราแล้วเราก็เลยเอามาเป็นชื่อเราเลยเพราะว่าเราไม่กล้าบอกคนอื่นว่าเราชื่ออะไร
ปกติเนี่ยพี่จะเห็นโอเปลี่ยนแว่นบ่อยเหมือนกัน
ใช่ครับ
หลายสไตล์แต่ไม่เคยแว่นใหญ่
ใช่มันลำบากพี่ไปแล้วมันพออันใหญ่ๆมันจะ ฝ้าขึ้น
แสดงว่าเคยใส่
เคยใส่ฮะ
แล้วเขาก็เลยเอาจุดนั้นน่ะมาเรียกเป็นโอแว่นใหญ่อ๋อนี่คือที่มา
ใช่เป็นที่มา
งั้นคืนนี้ขออนุญาตให้ทุกคนได้รู้จักกับโอแว่นใหญ่และพีเคแว่นใสกันละกันนะครับผมทำไมถึงไม่ค่อยออกรายการทีวี
ถ้าแบบเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนแบบโบ๊ะบ๊ะสนุกสนานขนาดนั้นพอไปแล้วก็เลยกลัวว่า มันจะก่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็
ไม่จริง
พูดอะไรไปเอ๊ะกลับบ้านไปก็จะแบบพูดอะไรไปบ้างวะเนี่ย
<laughs> นี่คือหนึ่งในศิลปินในประเทศไทยของเราที่ผมรู้สึกว่าผมอยากสัมภาษณ์มานานแล้วตั้งแต่เขากลายเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วเพลงที่ดังไปทั่วประเทศน่ะแต่วันนี้ดีใจมากที่อยู่ดีๆดูในสคริปต์ปั๊บ โอแว่นใหญ่มาขอบคุณมากที่ให้เกียรติกับเรานะฮะเอาอย่างนี้นะครับก่อนที่จะคุยกันเนี่ยขออย่างเดียว อยากฟังเพลงแบบสดๆแฟนรายการอยากฟังเหมือนกันกับเพลงนี้ครับเจ็บจนพอ
ไม่ต่างอะไรจากวันนั้น สิ่งที่เธอทำกับฉันมันเหมือนว่าฉันกำลังดูหนังเรื่องเดิม คำที่เธอได้บอกฉัน ฉากเดิมๆที่ซ้ำๆยิ่งย้ำให้ฉันต้องเจ็บอีกเหมือนเดิม ไม่รู้ หัวใจฉัน เหลือที่ว่างให้เธอได้อีกกี่แผล ร่องรอย ของน้ำตา มันทำให้ฉันวันนี้ต้องตัดสินใจ เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไว้พอแล้วที่เราต้องทนกับความเสียใจ พอแล้วที่มีน้ำตา พอแล้วกับการที่ไม่มีค่ากับใคร ที่เขาไม่ได้สนใจเจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไว้วันนี้ฉันขอแค่เดินออกไปให้ไกลพอแล้วที่มีน้ำตาพอแล้วกับการที่ไม่มีค่ากับเธอ เจ็บจนพอแล้วพอเสียที โอ้โห โอ้โห เจ็บจนพอแล้วพอเสียที จนพอเกินที่ใจมันจะทน
คุณผู้ชมครับที่เพิ่งจบไปนั่นคือเจ็บจนพอกับยอดวิวทะลุ 227 ล้านวิว บ้าไปแล้วอะ เอาอย่างนี้ตอนนั้นนะครับเพลงนี้เป็นเพลงเปิดตัวโอเนี่ยในฐานะของศิลปินเดี่ยวแล้วได้รับการตอบรับที่ดีมากตอนนั้นเซตไว้ในใจกี่เพลงแล้วเลือกทำไมถึงต้องเลือกเป็นเพลงนี้เป็นเพลงเปิดตัว
น่าจะเขียนมาประมาณ 4-5 เพลงครับพี่แต่ว่าให้น้องๆที่ฝึกงาน ในค่ายในออฟฟิศเนี่ยช่วยกันฟังแล้วก็ให้เขาช่วยกันโหวตว่าชอบเพลงไหนที่สุด
อ๋อนี่มาจากการโหวตจาก5เพลงนั้น
ใช่ฮะ ใช่
และอีก4เพลงนั้นน่ะ
ก็มีปล่อยเหมือนกันแต่ว่า ตามมาเป็นลำดับหลังๆอะไรอย่างงี้
อ๋อก็แสดงว่าคืออีก4เพลงที่เหลือนั่นก็คือเพลงที่พี่มีโอกาสได้ฟังหมดแล้วตามวิทยุต่างๆอ๋อเข้าใจแล้วมาอยู่ตรงนี้นั่งอยู่กับพี่วันนี้
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เราถือว่าเราเช็คอินคือศิลปินตัวจริงของประเทศไทยหนึ่งในนั้นเลยนะเคยคิดไหมว่าวันหนึ่ง จะกอบโกยความสำเร็จได้ขนาดนี้วันหนึ่งจะมานั่งอยู่ที่ช่อง7มานั่งคุยกันที่เรื่องจริงในไลฟ์เนี่ย
มันก็เกินความฝันมาตลอดนะพี่ผมก็เป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งอะที่แบบมีความฝันว่าอยากเป็นนักร้องอยากเป็นศิลปินแต่ว่าวันหนึ่งที่ได้มาเป็นศิลปินมันคุ้มแล้วพอแล้วแค่นี้แต่วันหนึ่งที่มาเป็นศิลปินเดี่ยวอีกก็ได้มาอยู่ตรงนี้อีกมันที่เหลือมันคือกำไรมากๆแล้วพี่มันไม่ได้มีจุดมุ่งหมายว่าต้องไปถึงตรงไหนอีกแล้วอย่างเงี้ยครับ
เอาอย่างนี้อธิบายคำว่า introvert ให้พี่ฟังหน่อยมันแปลว่าอะไร
ผมว่าคงมีหลายแบบแหละถ้าสมัยวัยรุ่นเลยนะช่วงมัธยมม.ต้นอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยสะดวกในการไป พบเจอผู้คน
ไม่อยากคุยกับใคร
ไม่ค่อยคือคุยได้แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เรารู้จักละแบบสนิทอะไรก็จะพูดเยอะหน่อยแต่ถ้าไม่ได้สนิทมากเราจะพูดน้อยหน่อยถ้ายิ่งต้องอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆจะเลือกที่จะเงียบที่สุดไว้ก่อน เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันอึดอัดเหมือนกันนะบางทีแบบการที่เราจะต้องพูดท่ามกลาง ผู้คนเยอะๆซึ่งเราไม่รู้จักเขาเลยอะ
แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่โอกลัวก็คือการที่ไม่กล้าเผชิญหน้าหรือเข้าไปคุยกับผู้หญิง
ใช่
จริงเหรอ
จริงอะ
อันนี้พูดถึงตอนมใช่ไหมมต้น
มันสะสมมาเรื่อยๆแต่ว่าไม่เคยรู้ตัวจนวันที่มาเข้าเรียนมหาลัย
โอ้
ปริญญาตรีเราเรียนจิตวิทยา
อืม
แล้วก็เริ่มอ่านหนังสือแล้วก็เริ่มศึกษาเรื่องจิตวิทยามันมีคำถามหลายๆอย่างในตัวเราที่เราอยากรู้ว่าทำไมเราถึงเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยหาสาเหตุว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นในขณะที่คนอื่นเขาทำได้
อืม
หรือแม้กระทั่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เป็นเพศตรงข้าม
ผู้หญิงสวยแหละ
ผู้หญิงที่ดูแล้วแบบดึงดูดอ่ะยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าลำบากมากพูดแบบผิดภาษาเลยแหละ <laughs> พูดเป็นภาษาเบ้ๆบ้าๆเลยอ่ะคือจริงๆในทางจิตวิทยาเนี่ยเราทุกคนไม่ว่าเราหรือใครก็ตามเนี่ยเราถูกหล่อหลอมจากประสบการณ์ของเรา
อืมอืม
ผ่านเรื่องราวที่เราเติบโตการเลี้ยงดูต่างๆทำให้เราเชื่อแบบนี้คิดแบบนี้มีอะไรพฤติกรรมแบบนี้สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้คือว่าการที่เราไปพูดคุยหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเพศตรงข้ามอ่ะเป็นสิ่งที่พูดทำยากมากก็เลยหาวิธีว่าเอ้ยเราทำยังไงอ่ะในเมื่อเราเป็นก็เลยการเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเองการที่เราจะเอาชนะเราต้องทำความเข้าใจ
เออแล้วทำยังไงอ่ะ อืม
กับความกลัวตรงนั้นแล้วก็เผชิญหน้ามันอ่ะ
ทำยังไง
ก็
คนผู้หญิงคนนั้นที่เราชอบแล้วคนแรกที่เดินเข้าไปคุย
คือผมไม่รู้ว่ามันคือชอบหรือเปล่าแต่ว่าคนเนี้ยเราเห็นหน้าเขามาบ่อยนานละหลายเป็นเดือนหลายเดือนแล้ว
นั่นแหละเรียกว่าชอบ
แต่ไม่เคยคุยกับเขาแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลย พอเรารวบรวมข้อมูลได้ประมาณนี้เราตัดสินใจว่าเอาว่ายังไงเราต้องเข้าไปให้ได้มีวันหนึ่งตัดสินใจว่าวันนี้ต้องทำให้ได้ไม่งั้นน่ะจะต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปก็เลยเดินเข้าไปคุยกับเขาซึ่งบทสนทนามันแปลกประหลาดมาก
เป็นยังไง
เพราะว่าคนที่ไม่รู้จักกันแล้วเราเดินไปเราก็รู้สึกว่าเขาจะคุยกับเราไหมเขาจะพูดยังไงอะไรเงี้ยเราก็ขอโทษนะครับเขาก็หันมาแบบ
อืม
มีอะไรเหรออะไรเงี้ยเราก็คือว่า ผมต้องมาคุยกับคุณครับ <laughs> เขาบอกทำไมคุยอะไรอ่ะคืออะไรเหรออะไรแบบผมมีปัญหากับตัวเอง
จริงเหรอ แล้วเขาว่าไงอ่ะ
เขาก็งงอะพี่ เขาก็งงว่าเฮ้ย คืออะไรอ่ะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยคนนี้เป็นอะไรป่ะก็เลยค่อยๆอธิบายเขาแต่ว่าเขาก็ใจดีนะเขาใจดีพอที่จะฟังว่าเราพยายามจะอธิบายว่าอ๋อเราเรียนจิตวิทยานะ
เออ อ่า อืม
แล้วเราค้นพบว่าเราอ่ะต้องทำสิ่งนี้ต้องเข้ามาคุยกับคุณเพราะว่า
แล้วอธิบายแบบนี้เลย
ก็อธิบายแบบนี้เลย
แล้วเขาว่าไง
อ๋อไม่เป็นไรยินดีคุยกันได้แล้วก็เขาก็ nice มากๆเนาะแล้วก็บอกว่าเอ้ยแบบเห็นมาตั้งนานแล้วเห็นกันมาตั้งนานแล้วแต่ไม่เคยได้คุยก็ได้เรียกว่าได้รู้จักกัน แต่ผมก็ไม่ได้จีบอะไรเขาต่อก็คือค้นพบว่าเฮ้ยเรารู้สึกดีกับตัวเองมากที่เราทำในสิ่งที่เรา
อืม
คิดว่าเราทำไม่ได้แล้วไม่กล้ามันเหมือนกับปลดล็อกบางอย่าง
อืม อืม
ให้เรารู้สึกว่ามันไม่แปลกอะไรนะ
อืม
แล้วเราก็ทำได้ดังนั้นน่ะถึงมันอาจจะไม่ง่ายเสมอไปแต่ว่า มันเป็น step แรกของเรา
นั้นทุกวันนี้ 2023 แล้วเนี่ย เรายังเป็นที่เขาเรียกว่า introvert อยู่ป่ะ
ผมว่าเป็นนะแต่มันเป็นการรู้ตัวมากขึ้นมันเหมือนมีการเตรียมทำความเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะต้องมีไปเจอใครนะอะไรแล้วก็ต้องแต่มันจะแบบถ้าแบบโดยที่ไม่ได้แบบไม่รู้ตัวล่วงหน้ากังวลนิดนึงเพราะว่า
ยังตื่นเต้นอยู่
มันเหมือนว่าเราทุกครั้งที่เราไปเจอใครอะสมมติไม่เคยรู้จักกันเนี่ยเหมือนเราพยายามแบบให้พลังงานพยายามจะเข้าใจเขาพยายามฟังเขาพยายามทำความรู้จักเขา
อืม
มากๆอ่ะมันเลยทำให้เราตั้งใจมากๆอ่ะแล้วมันกลายเป็น energy ของเราอ่ะมันหายไป
คุยกับคนอื่นค่อนข้างยาก ทำไมถึงเลือกใช้ดนตรี คุยกับเพื่อน
มันมีหลายๆจุดในช่วงวัยรุ่นนะครับที่ผมในช่วงที่เราเป็นคนเงียบๆอ่ะแต่พอเราเล่นดนตรีอ่ะเรามีโอกาสได้หยิบกีตาร์ขึ้นมาเล่นแล้วรู้สึกว่าเพื่อนเริ่มรู้จักเรา
อืม
เริ่มมาคุยกับเราเพื่อนเริ่มแบบเฮ้ยเอาไอ้นี่ไปด้วยเอาไอ้นี่ไปด้วย
อ๋อคนเล่นกีตาร์เป็น
เพราะว่ามันเล่นกีตาร์ได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ย มีคนเริ่มเห็นเราเริ่มพูดคุยกับเรารู้สึกแล้วทุกครั้งที่เราเล่นกีตาร์กับใครหรือว่านั่งฟังอ่ะเรารู้สึกว่าเพื่อนที่อยู่ตรงนั้นเรารู้สึกว่าเราสนิทกันมากขึ้น
อืม
มันเหมือน มันทำลายกำแพงบางอย่างลงเวลาที่เราได้ connect กันผ่านดนตรี
อืม
มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่คนแปลกหน้าต่อกันเวลาเล่นดนตรีก็
นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าการเป็นศิลปินเต็มตัว แต่ที่บ้านไม่ชอบ พี่สาวชอบไหม
พี่สาวก็ชอบดนตรีทุกคนนะพี่แต่ว่าทาง คุณพ่อคุณแม่จะไม่ได้เรียกว่าแบบไม่ได้มองว่าวันหนึ่งเราจะมาทำตรงนี้ได้แล้วก็มองผ่านสายตาของผู้ใหญ่ในยุคนั้นผมคิดว่าอาชีพนักร้องศิลปินมันเป็นอาชีพที่ไม่มั่นคงแล้วเราเคยแบบอยากจะเรียนดนตรีอยากจะแบบ อยากจะทำเป็นอาชีพอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็อาจจะเป็นความห่วงของเขาความรักของเขาที่มองว่าอย่าไปตรงนั้นเลยเพราะว่ากลัวว่าวันหนึ่งเราจะลำบาก
อืม
แต่นี้เราก็เลยต้องขวนขวายเอาเองกับสิ่งนี้ครับไม่ว่าจะไป เล่นดนตรีไปแข่งก็ต้องไม่บอกเขาว่าเราไปแข่งดนตรีนะบอกว่าเราไปแข่งกีฬาแต่ว่าตอนหลังก็บอกเขานะก็แบบว่าเฉลยให้เขาฟังเขาเลยเริ่มรู้ว่าเอ้ยเราตั้งใจกับดนตรีมากมากกว่าที่เขาคิด
อืม ม.ปลายเนี่ยโอได้ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกา1 ปีใช่ไหมตอนนั้นไปไหนอะ
ใช่ครับ เวสต์เวอร์จิเนียพี่
โอ้โห ซึ่งเวสต์เวอร์จิเนียไม่มีอะไรทำเลย
คือมีแต่กวางกับต้นไม้อะแล้วก็มีหิมะ
แล้วก็กลับมาเรียนที่นี่อยู่เข้ามศวแล้วโทรกลับไปต่อที่อเมริกา
ใช่ครับ ที่อเมริกาไปอยู่ LA ไปอยู่
ที่
LA
LA เลย ที่นี่แหละครับเขาบอกเป็นช่วงเวลาทำให้โอเนี่ยได้ใช้ชีวิตและรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น มีอิสระในการทำอะไรมากยิ่งขึ้น ตอนนั้นผู้ชายคนนี้ค้นพบอะไรบ้าง
ค้นพบ การไปอยู่ ในช่วงวัยที่ไปโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่นะมันต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองมันเหมือนการ ได้ฝึก skill เอาชีวิตรอดอันนี้น่าจะเป็นตอนม.ปลายม.อันนี้ช่วงมหาลัย
อืม
<laughs> คือมันเหมือนได้ฝึกเอาชีวิตรอด กับการเผชิญโลกเรียนรู้โลกแล้วก็เอาตัวเองรอดและสิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้คือว่าเรามักจะมีข้อจำกัดของเราว่าเราทำไม่ได้เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องทำมันเหมือนตอนอยู่เมืองไทยถ้ารถเสียเข้าอู่เข้าศูนย์ แต่ว่าอยู่ที่นู่นค่าแรงแพงใช่ไหมพี่ผม
ใช่
ก็เลยต้องทำเอง
อ๋อเหรอ
ต้องไปซื้ออุปกรณ์มาจากร้านแล้วก็
อ่า
ซื้อเครื่องมือมาเปลี่ยนเองซึ่งมันถูกกว่าแบบ 3-4 เท่า
ใช่
ซึ่งความภูมิใจของผมคือการแบบเปลี่ยนหม้อน้ำเองได้อะซึ่งแบบ ถ้าอยู่เมืองไทยเราไม่มีทางคิดว่า เราจะทำสิ่งนี้ได้อะหรือแม้สิ่งเล็กๆอย่างพวกทำอาหาร
อืม อืม
แต่ว่าเรียนรู้ว่าหลายๆอย่างในชีวิตอะถ้าคุณไม่ทำอะคุณก็ไม่รอดอะ
อืม
คุณจะทำได้
เออ
นั่นคือสิ่งที่เรียนรู้
และนั่นก็เป็นที่มาในช่วงนั้นด้วยถูกค้นพบว่าเราคือแว่นใหญ่
ครับ
หลังจากที่มีคนบอกว่าเขาเรียกเราว่าพี่โอแว่นใหญ่
ใช่ครับ
ทำไมถึงวาง character เป็นโอแว่นใหญ่
ด้วยความที่เป็นคนที่ขี้อายไม่อยากบอกชื่อคนอื่นนะพี่เพราะว่าคือตอนแรกก็ไม่อยากให้คนเห็นหน้าใส่แว่นเพราะว่าคิดว่าถ้าคนรู้จักหน้าเขาก็ด่าเราถูก
อืม
<laughs> ถ้ารู้จักชื่อเขาก็ด่าเราถูกแต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะด่าว่าอะไรใช่ไหมเราก็คิดว่าไอ้นี่มันเล่นหวยจังเลยไงเราก็เลยใช้ชื่อนี้
ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องการเป็นศิลปินเดี่ยวพี่ย้อนกลับไปคุยถึงตอนเป็นศิลปินกลุ่มได้ไหมนิดนึง
ได้ครับ
Room 39
ได้ครับ
ก็คือรวมตัวกันด้วยสิ่งที่เรารักก็คือเสียงเพลงนี่แหละที่ LA
ใช่ ใช่
แล้วก็ทยอยกันกลับมาอย่างลำบากกันอยู่เลยถ้าพี่จำไม่ผิดใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนนั้นลำบากไหม
คนอาจจะคิดว่า โหมาจากเมืองนอกจะต้องแบบ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
เพียบพร้อม ผมมีเงินติดตัวกลับมาขายรถอะไรเงี้ยแล้วก็มีเงินติดตัวไม่เท่าไหร่
เออ
กลับมาแล้วก็คิดซะว่า รอดก็ ถ้ารอดก็ดีถ้าไม่รอดก็ไม่เป็นไรคือเราคิดแค่ว่า
อืม
เราได้ทำตามความฝันละกัน
อืม
ก็เลยเลือก ที่จะกลับมากัน
แต่ตอนนั้นเงินที่อเมริกาดีไหม
คือตอนนั้นมันก็เลี้ยงดูชีวิตเราแล้วก็เราก็สามารถรับผิดชอบภาระอะไรได้แต่ใจผมจริงๆก็คิดตลอดแค่ว่าถ้าวันหนึ่งได้มีโอกาสทำงานตรงเนี้ยถึงจะอยากจะกลับมา
อืม
ซึ่ง ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันมันก็ เกิดขึ้นอย่างที่
จะบอกว่าตอนนั้นนะคนในประเทศน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า Room 39 น่ะดังมากแต่เมื่อเกิดจุดเปลี่ยนอีกครั้งนี้ต้องแยกย้ายไปทำตามความต้องการของตัวเองด้วยอันนี้เลยครับที่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าโอแว่นใหญ่ในฐานะศิลปินเดี่ยวที่แต่ละเพลงเนี่ย เขาพูดเลยว่าถ้าอกหักต้องฟังเพลงโอแว่นใหญ่จะเป็นเพราะอะไรพักกันสักครู่และช่วงหน้ากลับมาคุยกับโอแว่นใหญ่กันต่อครับ เรื่องจริง Night Life